เปิดบ้านโก โกสินทร์ตัวร้ายติดดิน หลังเก็บผลผลิตจากสวน นั่งขายกลางตลาด ต้องบอกว่าหลายคนคงอยากเห็นไม่น้อย วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดบ้านดาราดัง โก โกสินทร์ตัวร้ายติดดิน หลังเก็บผลผลิตจากสวน นั่งขายที่ตลาด เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่คุ้นหน้าคุ้นตาดีสำหรับโก โกสินทร์ราชกรม ที่เมื่อปีที่แล้วเจ้าตัวเพิ่งได้ควงแฟนสาวนอกวงการ หลังคบหาดูใจกันมายาวนานกว่า 10 ปี เข้าพิธีแต่งงานแบบล้านนาที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างอลังการ และล่าสุดโซเชียลต่างก็ชื่นชมในความสมถะและใช้ชีวิตพอเพียง เมื่อโก โกสินทร์นั่งขายผลผลิตที่เก็บมาจากสวนของตัวเอง โดยเขานั้นได้โพสต์รูปภาพพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าผลผลิตเล็กๆน้อยๆจากสวน ตะไคร้ใบมะกรูดขนุน และงานนี้หลายคนอยากเห็นไม่น้อย วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดบ้านดาราดัง โก โกสินทร์ตัวร้ายติดดิน หลังเก็บผลผลิตจากสวนนั่งขายกลางตลาด ซึ่งต้องบอกเลยว่าได้ใจชาวเน็ตไปเต็มๆ เพราะเห็นเพียงแค่ด้านนอกก็ใหญ่โตและน่าอยู่สุดๆ ในขณะที่โก โกสินทร์ก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียง เป็นตัวอย่างที่ดี จนชาวเน็ตต่างชื่นชมกันทั่วทั้งประเทศกันเลยทีเดียว